โกยอีกรอบแล้วค่ะพี่น้องค่ะ โกยจนว่า เกลี้ยง หน้าบ้าน แต่บ่มีเกลือโหยบ้าน บักหลาก็สิมาแล้ว ปั้นตุ๊กตาหิมะตัวนี้ได้เครื่องเดียว โกยนำข้างทาง เพราะว่า อ่า เพื่อคนย่างคนหยังเขาเจ้ามื่นเนาะค่ะเนาะ เราจั่งสิบ่มีความผิด เพราะว่าอยู่นี่ผิดกฎหมายเด้อค่ะเด้อ คันปล่อยให้เขาเจ้ามามื่นหิมะอยู่หน้าบ้านโดยที่เราบ่รักษาเนาะค่ะเนาะ ทางนี้ก็โกยเข้ามาหมดแล้วค่ะ โกยเข้ามาหมดแล้วเบิ่งตุ๊กตาหิมะข้อย จ่อยจ่อย บ่อ้วนคือตาของจักคำ เบิ่งแหน่ กะลาวอนนี่เนาะ หิมะ โกยได้ส่ำนี้ซุมนั้นก็โกยบ่ได้เดี๋ยวรอเบิ่งว่ามันสิตกอีกบ่เนาะค่ะเนาะ ถ้าเบิ่งคนน้อยสิมาแต่โรงเรียนมื้อนี้สิดีใจส่ำใด ตุ๊กตาหิมะได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ โกยเอาเกินว่าเหลือแต่หญ้าแล้วค่ะ คันบ่เอาอั่นไปโกยเอารถเข็นมาทางทุนมาใส่เบิ่งว่ามันสิตกอีกบ่ เบิ่งทรงมันก็สิตกอีกอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งทรงสิตกอีกอยู่เนาะค่ะเนาะ โอ้ยตุ๊กตาหิมะข้อยเป็นโปลิโอแต่ใดคือจ่อยแท้บุ จ่อยๆซะ เบิ่งแหน่ บ่คันได้มีแขนอยู่ หาผ้าพันคอก่อนบาดนี้ แมวดิเดี๋ยวนี้เบิ่งพู้นจักเล่น พู้นเอาไปละพู้น จอบตะควัด นี่ล่ะค่ะชีวิตเมืองนอกเมืองนา คันอ่าตกหลายหลายนี่ไปไสบ่ได้ก็สิได้ เฝ้าเรือนอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งต้นแอปเปิลมีแต่ก้าง บ่มีใบ จักหน่อย หิมะละลายกำลังสิ นี่กำลังสิ กำลังสิออก กำลังสิป่งยอดค่ะ ป่งยอดแล้วก็มันมีดอกขึ้นมาโลดปีนี้ก็ ปีนี้คือสิเป็นติดหลายอยู่ดอก มีหิมะให้เห็นอยู่ ปีกายนี่บ่มีหามีหิมะเลยบ่ติดค่ะ มาง่ายบ่ทุกคนน้อยรถสิได้ค่อยๆมา หิมะหลายนำทาง แต่ค่อยๆมาเอา เป็นตาเอาน้ำแดงมาโรยดีเนาะพี่น้องค่ะ นี่เด้อค่ะกระเทียมที่เรามาปลูกไว้ หิมะถม บ่ตายเด้อค่ะเด้อ หิมะละลายเดี๋ยวเขาเจ้าก็ทั่งขึ้นค่ะ ต้นผักกูดก็กำลังปลงรากเนาะค่ะเนาะ แม่นหมดค่ะ กระเทียมเอามาปลูกไว้ มื้อนี้แม่นหมดนี่ แม่นหมด แข็งแก่แด่เลย แม่นหมดค่ะ เดี๋ยวหิมะละลายก็งามพรวดพรวดขึ้นเนาะค่ะเนาะ คุณ เบิ่งเพิ่นสิมาเห็นลูกกระตาหิมะเพิ่นสิว่า ลูกข้อยว่ามันหลับอ่อนช่วยๆมาอีกแล้วหรือ โอ้ย
Nej, så finns det mand du har bygget.
Det tull så ned, mand.
Ja.
Nok.
Er det kameraet?
Ja.
Ja.
Justin! Uh. Tusind tak.
Selv tak. Hej hej.
Hej hej. Se, se, snemand. Justin. มาแล้วสนีแมนโอ้ย โอ้ย โอ้ย หลับอ่อนตุ้ยช่วยเลยพี่น้องค่ะ หลับอ่อนตุ้ยช่วยเลย